ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga Channel นะครับ ช่องดีๆที่ให้สาระความรู้เกี่ยวกับด้านนาฬิกาแว่นตานะครับผม วันนี้ผมก็จะมา Unbox ตัว SEIKO Baby Tuna นะครับ เป็นตัว JDM นะครับ ไม่มีขายใน ตามบูธ SEIKO ของประเทศไทยหรือว่าในห้างเซ็นทรัลไม่มีเลย นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เป็นอย่างไรนะครับ นี่กล่อง สีขาวนะครับ กล่องของพวก JDM เนี่ยในตลาดมีวางขายเฉพาะในญี่ปุ่นที่เดียวนะครับ นี้ ก็จะมีกล่องสีเทาคู่มือ ใบประกันนะครับ นี่คือ ใบประกันของแบบฉบับญี่ปุ่น นะครับ แล้วก็คู่มือ เป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็อังกฤษ นะครับผม ตัวนี้ขายเฉพาะญี่ปุ่นที่เดียวนะครับ กว่าจะได้ตัวนี้มาก็ค่อนข้างยาก นะครับ แต่แทนเป็น Baby Tuna นะครับผม หน้าปัดสีน้ำเงินแล้วก็เข็มเนี่ยสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมใส่ถุงมือแป๊บหนึ่ง นี่ เอากล่องออกไปก่อนนะครับ ตัวเรือนเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวเรือนเป็นสแตนเลสนะครับ สายสแตนเลสนะครับ ตัวนี้เนี่ยตัวเรือนเนี่ยของพวก SEIKO Baby Tuna เนี่ย มันจะมีเกราะตรงนี้นะครับ เกราะค่อนข้างใหญ่เลยแหละ นะ ไม่เหมือนพวก Monster เนี่ยจะมีเกราะที่ 12 นาฬิกากับ 6 นาฬิกา แต่ว่า Baby Tuna เนี่ย เกราะเขาเนี่ยจะรอบตัวเลย นะครับ สังเกตดูนะครับผม รหัส รุ่นโมเดลนี้ก็คือ SBDY055 นะครับ ความพิเศษตรงนี้คืออะไร ต่างจาก SEIKO Baby Tuna ในประเทศไทยหรือเปล่า อันดับแรกเลยนะครับ ทุกอย่างเหมือนกัน ต่างกันที่หน้าปัด เข็ม แล้วก็ สัปดาห์นะครับ สัปดาห์ของ Baby Tuna ตัว JDM เนี่ย จะมีภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นคือคันจิ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดู นี่ ภาษาคันจินะครับ ดูใกล้ๆ เปลี่ยนอีกทีนึงก็จะเป็นภาษาอังกฤษ เปลี่ยนอีกทีนึงก็จะเป็นภาษาคันจิ ภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ เครื่องตัวเดียวกันไหม เครื่องตัวเดียวกัน 4R36 นะครับผม บอกวันที่และสัปดาห์นะครับ แฮกเข็มวิได้นะครับผมจะแฮกให้ดู ตึ๊ด เห็นไหมครับ แฮกเข็มวิได้ ทีนี้มันดีกว่าตรงไหน ดีกว่าตรงที่เวลาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ใส่ไปเนี่ย นะครับ จะรู้ทันทีว่าตัวนี้ไม่ได้อยู่ในเมืองไทย คือเป็นตัวที่หายากนิดนึงนะครับ เหล่านักสะสมก็ชอบเป็นอย่างมากนะครับ ชอบของแปลกๆนะครับผม อันนี้ก็คือสาย นะครับ เหมือนกับ Baby Tuna ของ เมืองไทยทุกๆอย่างนะครับ เหมือนทุกอย่างเลย นะครับ ใบประกันอย่างที่เห็นไปนะครับ จะเป็นใบประกันของญี่ปุ่นเท่านั้น ถ้าเกิดเป็นใบไทยเนี่ย คาดว่าน่าจะผิดนะครับ น่าจะโดนใส่ใบมาให้ ต้องเป็นใบญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ ก็ตัวนี้เป็นสายสแตนเลสเป็น double lock นะครับผม เปิดงัดบีบ ปึ้ง แค่นั้นเอง นะครับ ส่วนตัว Baby Tuna เนี่ย เขาก็จะมี เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ จะมีตัว สำหรับยืดสายมาให้ได้อีกประมาณ ข้อหนึ่ง ครึ่งข้อนั่นเอง ประมาณข้อหนึ่งนะครับ วิธีก็งัดตรงนี้ออก ปึ๊ก มันจะเป็นขอเกี่ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับ งัดออกเป็นขอเกี่ยว เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือเวลาใส่เนี่ย เผื่อคนข้อมือใหญ่เนี่ย คุณก็ใส่ได้นะครับ มันก็จะล็อกแค่นี้ แค่นี้มันก็จะโผล่มานี้หน่อยหนึ่ง นะครับ ส่วนใครที่ไม่ต้องการก็ล็อกกลับไปเหมือนเดิม เป็นตะขอเกี่ยวแค่นี้เอง เกี่ยวไปเสร็จปุ๊บล็อก มีตัวข้างล่างเห็นไหมครับ ที่นิ้วชี้ผมก็กดปิดลงมา ปึ้ง แค่นี้เอง ก็ล็อกเสร็จแล้ว นะครับ ตัวนี้กันน้ำกี่เมตร ตัวนี้กันน้ำ200 เมตรนะครับผม ดำน้ำได้สบายมากๆนะครับ เครื่อง CR36 นะครับ สำรองพลังงานที่ 41 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ เส้นผ่านศูนย์กลางของตัวเรือนเนี่ยก็อยู่ที่ 48 มิล ความหนาก็ 14 มิล นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 190 กรัม ค่อนข้างหนักเลยแหละ ใครที่แบบเป็น สายที่ไม่ใช่สายลุยเนี่ย แนะนำว่าอย่าซื้อ เฉพาะสายลุยเท่านั้น เพราะมันหนัก นี่ขึ้นข้อผมเป็นไงครับ ข้อผมไม่ได้ใหญ่นะครับ แต่มันดูเต็มๆดี สำหรับผม ผมชอบแนวนาฬิกาแนวดำน้ำแนวสปอร์ตอยู่แล้ว นะครับ ฝาหลัง มาดูฝาหลังกัน ฝาหลังเป็นฝาหลังเกลียวนะครับ แล้วก็จุดเด่นเขาเลยเนี่ย คือฝาหลังเนี่ยตรงเนี้ยที่นิ้วโป้งผมชี้อยู่เนี่ย ไม่รู้เห็นหรือเปล่าจะเป็น Made in Japan นะครับ จะสลักไว้ว่า Made in Japan ก็คือผลิตจากที่ญี่ปุ่น ที่เดียวนะครับ สวยมาก สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ของที่ไม่เหมือนใครแนะนำเลยว่า จะต้องมีไว้ในครอบครองนะครับสำหรับผมคุ้มไหมคุ้มมากๆ ส่วนใครที่สนใจนะครับ ก็ ติดต่อมาได้มาที่ไลน์ผมนะครับ หรือว่าเว็บไซต์ผม ได้เลยนะครับ เราคิดราคาให้พิเศษนะครับสำหรับตัว SEIKO Baby Tuna JDM SBDY0555 ลืมบอกไปกระจกตัวนี้เป็นกระจก Hardlex นะครับ หรือว่าเคลือบแข็งนั่นเองไม่ใช่ sapphire นะครับ ยังไม่ได้โชว์ตัว พรายน้ำกันเลย เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าพรายน้ำเขาดียังไงนะครับ นี่ สว่างสวายเอาเรื่องอยู่ สวยมากสำหรับตัว SEIKO Baby Tuna นะครับผม เอาละก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ส่วนใครที่ชอบคลิปผมก็กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ